สี่ราศีดวงความรักโดดเด่น คนโสดจะเจอคู่ คนมีคู่มีเกณฑ์ได้แต่งงาน ราศีมีนเป็นช่วงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คนโสดจะเจอคู่ พบรักจากการทำงาน ส่วนคนมีคู่อย่าสนใจแต่งานมากเกินไป ให้สนใจคู่รักของตัวเองด้วยแล้วจะดี ราศีเมถุนเป็นช่วงที่เสน่ห์แรงสุดๆ จะมีคนเข้าหาแบบมากหน้าหลายตา และหนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่คุณถูกใจด้วย แต่ต้องรีบตัดสินใจว่าจะเลือกใคร ราศีตุลคนโสดมีเกณฑ์จะเจอรักแบบรวดเร็ว และพัฒนาไปเร็วอาจถึงขั้นแต่งงาน และมีโอกาสได้เจอคู่ เป็นคนมีฐานะอีกด้วย ราศีพฤษภเป็นช่วงที่ดูมีความสุขมากๆสำหรับคนมีคู่ มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้มีข่าวดีทั้งเรื่องแต่งงานหรือแม้แต่การตั้งครรภ์ส่วนคนโสด คู่ของคุณกำลังเดินทางมา อดใจรออีกนิดเดียวจะสมหวังในรักแน่ๆ สายมูเตลูเชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ 100%ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ พิเศษสุด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้รับแผ่นทองเสริมดวง วัดอินทรวิหาร พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ปกป้องภัย เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัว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 